ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง โซ่รักเมียตีตรา ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ ยี่สิบสาม เตชินเจริญอาหารจนหน้าหมั่นไส้เขากวาดกับข้าวฝีมือมาลัยที่ครั้งหนึ่งเขาเคยรังเกียจและเลี่ยงที่จะแตะต้องมาก่อนแม้แต่เศษผักก็ไม่เหลือติดก้นจานทั้งที่เป็นแค่อาหารง่ายๆผักจากแปลงผักข้างบ้านไข่จากแม่ไก่ในกรงที่เขาเพิ่งค่อนแคะมาหยกๆ
แกอดอยากมาจากไหนฮะ
สมพลกระแนะกระแหนบุตรชาย
มันดื่มแต่เหล้าครับคุณท่าน
กลกันถือโอกาสฟ้อง
กลุ้มใจอะไรล่ะพอจะบอกพ่อได้ไหม
ทรงพลตะล่อมถามแต่เมื่อกลการบอกบางอย่างความสงสารก็เปลี่ยนเป็นความโกรธแทน
ไอ้คุณเตมันเอาบันดีที่คุณท่านสะสมมากินตั้งสองขวดเนี่ยครับ ไอ้เต
ทรงพลตวาดลั่น
ไอ้กลไอ้ปากหมา
เตชินหันไปตวาดเพื่อนที่นั่งทำตาปริบๆด้านข้าง
แกนั่นแหละคนผิดแกรู้ไหมบรันดีขวดนั้นมีอายุกี่ปีแล้ว กี่ปีก็ช่างกินแล้วก็มาเหมือนเดิม
เตชินตอบหน้าตายยกมือลูบท้องเพราะอิ่มจัด
ไอ้ลูกล้างลูกผลาญ
ทรงพลกัดฟันพูดคุณคะเดี๋ยวความดันขึ้น มาลัยกระซิบเตือนสามี
มันน่าโมโหไหมล่ะฉันเก็บไว้ตั้งหลายสิบปีไอ้ลูกเวรเอามากินเสียได้ เหล้าเขาทำมาให้คนกินนะพ่อพ่อเอาไปเก็บมันผิดวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทรงพลถอนใจพึมพำเสียงแหบ
ฉันต้องปวดหัวเพราะแกจนถึงตอนไหนนะ ตลอดชีวิตนั่นแหละผมกับพ่อตัดกันไม่ขาดหรอก ขอฉันอยู่ห่างๆแกเถอะฉันจะได้มีชีวิตยาวๆหน่อย
ทรงพลพูดประชด
พ่อหนีมาอยู่ที่นี่แล้วใครจะดูแลผมล่ะ คนเต็มบ้านแกไม่มีทางเหงาหรอกนะอนาคตแกก็ต้องมีใครสักคนมาอยู่ด้วยพอถึงวันนั้นแกคงลืมฉันไปเองนั่นแหละ
ทรงพลตอบเขาไม่ได้มีอายุยืนยาวสักวันเขาก็ต้องจากโลกนี้ไปเตชินควรเริ่มเรียนรู้การไม่มีเขาอยู่ในชีวิตของบุตรชายตั้งแต่นาทีนี้
พ่อพูดแบบนี้ไม่ถูกนะครับผมยอมให้พ่อมีความสุขตั้งหลายปีจู่ๆจะมาทิ้งกันดื้อๆแบบนี้ได้ไงครับ แกไม่ชอบเมียฉันนี่การที่ฉันกับเขาไปให้พ้นพ้นหน้าไม่ดีหรือไงวะ คือ
เตชินเถียงไม่ออกเขาพยายามหาเหตุผลดีๆสักข้อแต่ก็ยังหาไม่เจอ
แกกินอิ่มแล้วนี่จะกลับเลยไหมล่ะฉันสบายดีไม่ต้องห่วงไปหรอกพินัยกรรมของฉันฉันเขียนแล้วยกให้แกทั้งหมดนั่นแหละแต่มีข้อแม้
ทรงพลยิ้มเจ้าเล่ห์เตชินขนหลังลุกวาบ
แกควรรับผิดชอบยายหนูชยานะนั่นละข้อแม้ของฉัน
เตชินเป่าปากพรวด
พ่อควรบอกยายนั่นให้กลับไปบ้านนะผมจะรับผิดชอบให้เต็มคราบเลยครับ มันไม่ใช่เวลามาพูดเล่นนะไอ้เตยายหนูชยาท้องโตขึ้นทุกวันฉันไม่อยากให้หลานฉันเป็นลูกนอกสมรสเว้ย
ทรงพลสุดกลั้นเขาเผลอตัวตะคอกบุตรชาย
พ่อพูดว่าอะไรนะครับ
เตชินถามเสียงแหบทรงพลยกมือตบหน้าผากมองเลยไปที่ชยานินที่นั่งหน้าซีดเผือด
ลุงลืมตัวลุงขอโทษนะหนูชยา พ่อคุยกับผมก่อนที่พ่อพูดหมายความว่าไง กิติพาฉันออกไปสูดอากาศข้างนอกทีการมีลูกโง่เนี่ยก็เป็นกรรมเหมือนกันนะ
ทรงพลหันไปพูดกับทนายส่วนตัวกลกันลุกขึ้นมาช่วยประคองเหมือนตั้งใจเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวปรับความเข้าใจกันมาลัยเดินไปประคองอีกข้างพอทุกคนออกไปด้านนอกกันหมดก็เหลือแค่เตชินกับชยานินที่นั่งอยู่เตชินมองหน้าชยานินแล้วก็ถามเสียงเรียบ
เธอท้องหรอ
ชยานินเม้มปากเมื่อหลังชนฝาเธอควรปักหลักสู้และไม่มีทางเผยความอ่อนแอของตัวเองออกมาให้คนตรงหน้าเห็น ค่ะแต่คุณไม่ต้องห่วงค่ะชยาจะอยู่ที่นี่และเลี้ยงลูกเองชยาจะไม่ปล่อยให้ลูกกลายเป็นปัญหาของคุณแน่ๆค่ะ
หมายความว่าไงฮะ
หมายความตามนั้นค่ะชยากับลูกไม่ใช่ปัญหาของคุณแน่คุณสบายใจได้ เตชินยิ้มเยาะ
เธอวางแผนไว้สินะ
ชยานินชักโมโหผู้ชายคนนี้มีอคติกับเธอถึงขั้นไหนนะเขาเข้าใจว่าเธอต้องการจับเขาหรือไงหากย้อนเวลาได้ชยานินสัญญาเธอไม่มีทางเอาตัวเองเข้าไปพัวพันกับเขาอย่างแน่นอน สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่าชยาจะทำแบบนั้นไปทำไมคะ เตชินยกมือชี้หน้า
เพราะเธออยากได้สมบัติของพ่อฉันไง
ชยานินทรงตัวลุกขึ้นยืน คุณกลับไปเถอะค่ะเราสองคนคงพูดกันคนละเรื่องแล้วชยาบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะชยากับลูกไม่เกี่ยวกับคุณต่อให้แกต้องมีแค่ชยาคนเดียวชยาก็ไม่แคร์ชยาไม่คิดอยากได้การัญญาภาสของคุณสักนิดเดียวออกไปค่ะออกไป ทรงพลกับกิติแล้วก็มาลัยวิ่งกลับเข้ามากลกันเดินไปรั้งเตชินไว้
มึงหุบปากเลยไอ้เตเชื่อกู
เตชินพยายามขัดขืนเขาเม้มปากมองชยานินที่โผล่เข้าหามาลัยแววตาเขาอ่อนแสงลง
ต่อให้ไม่ยอมรับฉันยังไงในท้องเธอก็คือลูกฉัน ไอ้เต
ทรงพลตวาด
กลรีบพาไอ้ลูกเวรของฉันไปให้พ้นหน้าทีสิเมื่อไหร่แกจะตาสว่างสักทีวะผู้หญิงที่แกตั้งป้อมรังเกียจอยู่ตอนนี้เขาเป็นคนที่อยู่ข้างฉันเป็นคนคอยดูแลฉันเว้ย
ทรงพลเหลืออดเขาต่อว่าเตชินแบบไม่ไว้หน้า
ผม
เตชินกระอึกกระอักเขารู้สึกผิดก็ตอนที่สายไปเสียแล้วเตชินยอมให้กลกันลากออกมาจากที่นั่นกลกันอาสาเป็นคนขับแทนเองเพราะตอนนี้สติของเตชินไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเสียแล้ว
จะกลับเลยหรือว่าจะเอายังไงวะ จะกลับได้ยังไงวะกูไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอกเพราะเขาทั้งหมดไล่กูไปไหนไม่ได้ถ้ากูไม่อยากไป เต กูถามมึงจริงๆ การที่มึงพยายามตอแยอยู่เนี่ย มึงชอบคุณชยาเธอหรือไง
กลกันตัดสินใจถาม เตชินเป็นคนรักศักดิ์ศรี เขายอมให้บิดาไล่ แต่หากเป็นคนอื่นคงได้เห็นดีกันไปแล้ว ไม่ใช่เดินออกมาเฉยๆ เตชินไม่มีคำตอบ เขานิ่งอึ้งไป แถมเหม่อตลอดทางเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ข่าวดี หนังสือเสียงโซ่รักเมียตีตรา มีวางจำหน่ายในเม็บมาร์เก็ตแล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สำหรับเรื่องเต็ม จะมีฉากสำหรับผู้ใหญ่แบบเข้าถึงอารมณ์มากกว่าใครอยากฟินแบบเต็มอิ่ม สามารถเข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะ สำหรับเรื่องนี้ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงเช้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ